ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดั้มซิ่งครับผม อ่ะ หลังจากที่แม่ครัวเนาะเตรียมกับข้าวกันนะฮะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เมนูวันนี้หลักๆก็จะมีในส่วนของ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไนโปรซิกใน เอฟ ซี
คั่วกลิ้งนะครับผม
โอ้โหเมนูวันนี้เยอะเลย
ข้าวผัดนะพี่เดชจัดข้าวผัดวันนี้
โอ้โหในที
น้องไอกำลังหิ้วอะไรไม่รู้มานะ
ขวดมาอยู่เรื่อยๆนะท่านผู้ชม
ดู
พี่หลอดหยิบอะไรมา
น่าจะเป็นต้มจืดนะฮะนี่
อืมต้มจืดน่าทานเลยในทีหอมมาเลย
ด้วยไปเลย
ต้มจืดนะครับผม
ต้มจืด
น่าจะเป็นถ้วยละคู่หรือเปล่านะต้มจืด
โอ้โห
เหมือนเดิมนะ
ถ้วยละคู่
ช้อนกลางไม่ต้องเพราะว่าพี่นายชอบแบบนี้
คือเวลาเรากินข้าวด้วยกันแล้วอ่ะมันเราอยากซดน้ำน่ะมันต้องได้ตักแล้วก็มาใส่ถ้วยตัวเองมันไม่ได้ซดไง
แม่ครัวเลยจัดให้ ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็เลยขอแยกเป็นถ้วย หนึ่งถ้วยเนี่ยต่อต่อต่อเป็นคู่
อ่ะฮะ
เด้อข้าวผัด
มา แฮปปี้เตรียมตัวทานมื้อเช้าด้วยกันนะครับผม
ได้ข้าว
นี่ที
ผมไปเอาเก้าอี้มาเสริมก่อนนะ เอฟ ซี ครับ
ไม่พอ
ไม่ มันอยู่ตรงนั้น
ไม่กลางก่อนนะ ตรงกลาง
จบล้นบัวอีพูดบัวอีพูดกระเป๊ะเฮ้ย โอ้
พี่บ่าวกินข้าวครับ เอาเลยกินเลยพี่บ่าวบอก
กินคุกกิ้งก่อนนะพี่น้อง
อาชีไม่รู้ว่าเห็นผมหรือเปล่านะ
กินแตง
มุกตัวมุมกล้องมันไม่ได้
กินกินกิน
เดี๋ยวรอน้องไอซ์มาดูอีกทีนึง
อืม
โอ้แตงเยอะมากเลยครับ เอฟ ซี
โคตรแตง อือ
ผมเหมือนผมหนาวยังไงไม่รู้อะ
เหมือนจะหนาวเหรอปิดหรือเปล่าพัดลมอ่ะ
หนาวมากเลย
มันต้องปิดหรือเปล่า
พี่แดร้อนหรือเปล่า
ไม่ไม่โต๊ะมันไม่แห้งเมื่อกี้นี้ ก็เลยเปิด
ก็เพื่อแค่
ยังกินได้ที่เรา เก็บไปก่อนค่ะ งานเติมเติม
มา
ยังกินนะ
บรรเลงกันเลยครับ เอฟ ซี น้องไอ้ฝากดูมุมกล้องหน่อยนะ
ไปยังไปยังไง
กดถ่ายรูปสักรูปก็ได้ เห็นไหม
ไม่เห็นเจ้า
นะ
เครื่องล่างไม่เห็น
เห็นยัง
เอโอเค เอาช้อนมาเลย
ถ่ายรูปหน่อย
หนึ่งสองสาม พ่อกินข้าวค่ะ มาพ่อกินข้าว
มาเด้อพ่อกินข้าวครับ พูดกลิ้งนะฮะฟองต้มจืด
วันนี้เขาเรียกผัดอะไร เอ่อผักอะไรนะกระดูกอะไรนะกระโดดเหรอไม่ไม่ไม่ผักติ้วผักติ้ว กินเลย ผักติ้วแดง
เป็นยังไงอาการเจ้าวันนี้
มาพ่อ
มามาพ่อกินข้าวเยอะ
มันจะไม่
ต้มจืดนะคู่ละถ้วยครับพี่ขออนุญาตซดนะ
ปวดคอก็เราก็ ปวดคอปวดแขน อันนี้ซุปได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ปวดคอผมก็จะปวด
อืม
ปวดซีกฝั่งซ้าย
ไปไม่ต้องทำอะไรหรอก
อืม
ไปดู ไปให้กำลังใจเขา
ถ่ายคลิปเยอะก็ได้
ให้พักฟื้นก่อน
อืมหายดีก่อนค่อยทำ
ไปให้กำลังใจ
จะได้มีคลิปเลยเนาะ
ครับผม
นั่นแหละ
น่าจะเอาพริก
ไปไม่ต้องทำอะไรแค่นั้น
วันนี้ก็แจ้งข่าว
จบ
เอฟ ซี ก่อนเนาะเรา เวลา Google Live ไปเนี่ย ถ้าเห็นไม่ได้เข้าไปทำงานกับเพื่อนๆอะไรเนี่ยไม่ต้องสงสัย เพราะว่าเราให้ Google Live พักก่อนนะฮะ
ก็คือ
ให้พักฟื้นเนาะพูดง่ายๆพักฟื้นก่อน Google Live ยังไม่
อ่า บอกว่าเห็นบอกว่านอนนอนอยู่บ้านแต่ว่าแบบเหงาเนาะ
นอนอยู่บ้านคนเดียวก็ไม่ได้มันเหงา
ใช่ถ้าอยู่บ้านก็จะเหงา
อืม
เราพาไป
เหงาแล้วไม่ได้คลิปด้วยไปนู่น
หน้างานด้วยนะ จะได้มีคลิปมีอะไรมีรายได้เนาะ
นั่นแหละ ไปกำชับต้องพักนะ
ครับผม อืม ปาก
แตงพอดีกินเนาะ เฮ้ยมันต้องมีแตงตัดเนาะ
ขอไปเอาน้ำปลาแป๊บนึงนะ
วันนี้พี่บ่าวเก็บผักกิโลนึง
ขอไปเอาน้ำปลาก่อนครับ
อืม
จะเอาอะไร
ซอส ซอส
เฮ้ยฝนนี่ก็
มักกี้เราไปไหนไม่เห็นเลย
ฝนก็ทุกวันเลย
เอาปอมากินไหมล่ะตักข้าวกินเลย
อ๋อ
จับระวังเลย
พอกินแล้วจริงๆนี่
อืม
กินข้าวแล้วก็เดินมานี่ไป เอาควายออกไปล่ามก่อน
แล้วสรุปเขาเจอไหมพ่อ
ไม่ไม่ไม่เลย
อืม
แต่จานน้ำแล้ว
เดี๋ยวเขาก็ลงลุยเลย
น้ำลงไม่เจอ ทำไมพี่บ่าวไม่เดินมากี่โมง แปดโมง แปดโมง ปกติเดินมาเช้านะ
พี่นายถึงเปล่าเขากิน
ไม่ผมตักมาแล้ว
แม่กินข้าวจ้า
มาครับแม่กินข้าว
มาเราไปเลย ไปเดิน
ตอนที่เรา โอ้ยว่าจะทำทุกวัน
ทำไมอะ
ทำบ้านนะจะทำวันละนิด
เดี๋ยวก็เสร็จ
จะตอกได้วันละนิดหน่อย
เขาเรียกสลัดอะไรนะ
สลัดแก้ว
แพงอะ
ให้ตาลองชิมนะ
ต้นละสามสิบทำมาขายเป็นกิโลเนาะ
แต่คุ้มนะมันได้เยอะนะ อร่อยด้วย
ไม่ขมเนี่ย
เช้านี้ยังไม่เห็นพี่บ่าวนะครับพี่
กินเลยเด้อข้าวผัด
เสร็จน้ำละลาย
อาหลงไปไหนอะ
อืมนอนอยู่
มานะพี่กินข้าว พวกกลิ้งนะพี่น้องได้แตงมาตัดเนี่ยแจ๋วเลยเนาะ
เมื่อคืนไม่ได้กินข้าว กินปลาเผา
ผมกินอยู่
หนูเหรอ
อ่า
ตื่นมาเห็นเลย
ผมกินกับปลาเผาเลยเมื่อคืน
เห็นเมนูนี้คิดถึงสตอเนาะ
ทำไม
นะคะ
มาทานด้วยกันนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน
เรากินอิ่มแล้วเราก็รีบไปแล้วเนาะ
ใช่เพราะเดี๋ยวปูน
เดี๋ยวปูนมาเหอะ เขาโทรมากี่โมง
เขาบอกจะจะไปถึงหน้างานเก้าโมง อาจจะได้รอเราอะ
จะเก้าแล้วบอก
แปดกว่า
เกือบบูดเด้อ
ไปกินเสร็จต้องรีบขนของขึ้นรถนะครับพี่เพราะเดี๋ยวต้องรถปูนนัดเก้าโมงเนาะ
เหมือนวันนั้นแหละ เขาไปถึงก่อนเก้าโมง บ้านยายนาง
ควายบ้านนี้น่ากินเนาะอ้วนทุกตัวเลย
อ่ามันเข้าแล้ว
อืม
ล่าสุดน้องโบราณกินควายแล้วพี่น้อง
ก็ดูขามันเลยเลย
ถ้าเจอตัวที่จมน้ำนี่โอ้แจ๋วเลย
เปื่อยมาแล้ว
ไปทอดริมน้ำเฉยเลย
ปลาตอดมาแล้วป่านนี้
ควายอ่อนด้วยเนาะ
อืม
มันก็ไม่รู้เรื่องเลย ระว่ายน้ำก็ยังไม่เป็นเลย
ขณะที่สวนผมอ่ะที่ผมไปปลูกปาล์มอ่ะ มันมีหัวอยู่ผมจ่อนิ้วลงไปนี่ปลามากัดตุ๊บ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 เลย ปลาขาว
ใช่ไหม
เป็นเป็นฝูงอ่ะ
ยังไง เหรอ
ปลาเยอะนะตอน คนไปแช่น้ำปลามาตอด
พอ เอาครับ
ตอนแรกนึกว่าปลิง ตอดตุ๊บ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 มาดูดีๆเอ้าปลา
ก็เลยมาหมกซะ
ไม่ไม่ได้เอาเลย
เดี๋ยว
แล้ว
แปดแล้วเหรอ
ยัง ยังไม่ถึงสิบยี่สิบเลย
โอเคสวัสดีครับบรรยากาศทานมื้อเช้านะฮะ
เพิ่งจะเพิ่งจะสิบสองเองนะ
เนาะ
ใช่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับ
ก็เป็นบรรยากาศทานมื้อข้าว เอ้ย มื้อเช้านะคะ
อะไรอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ
ห้ามเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ